ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์ศูนย์นะครับ เริ่มแล้วนะครับ มาดูนะครับ
ต้นพุกโดนตะข่ายเจนได้แต้ม
แกเป็นกรรมการอยู่อ่ะ
นักกีฬาพร้อมหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์นะครับจะจะนำไปแล้วหนึ่งศูนย์นะครับโอ้โห แต่จากต้นฟุก
ได้แต้ม
แล้วนะครับ นี่นะครับคือ
ไม่ล้ำเส้นสองนะครับไม่ล้ำเส้นนะครับเหยียบได้ไม่ล้ำนะครับ เอาได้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 ขาเสียพอได้อยู่
ไม่ไม่ไม่เขาเก่งอยู่
นักกีฬาพร้อมสองศูนย์
เก่งศักดิ์ศรีเจิ้น
แชร์ด้วยนะครับ
เอาแล้วครับต้นฟุก สอง
ลูกออก
เอาแล้วครับคู่นี้ครับมันแน่นอนครับ พี่หมูอยู่ไม่ได้ <laughs> เปียกอีกแล้ว
นักกีฬาพร้อม
ต้นฟุกสารคามครับ
ศูนย์
ครับสุดมา สามต่อศูนย์ครับ มาแล้วครับต้นฟุก อ้าวโอ้โห ลูกนี้ครับมาแล้วครับ ลูกแรกในการเตะครับ ต่อใคร เออต่อต่อแต้มต่อ น่าจะแต้มต่อ เริ่มเตะเลยเตะลูกสั้นน่ะเห็นไหมยกช็อต เอาละครับต้นฟุกครับ
นักกีฬาพร้อมศูนย์สาม
ศูนย์ต่อสามครับ โอ้ยิงสายมาเจิ้นหนึ่งดูลูกเตะเจิ้นเลย
ตีหัวโอ้โห
โอ้ลูกออกครับ
แต้ม
บอกแล้วนี่แหละ ผมมันไม่มีอย่างนี้แหละเจิ้นเลย
นักกีฬา
มันไม่มีเรดาร์
หนึ่งสาม
หนึ่งต่อสาม โอ้
ต้นฟุกได้แต้ม
สองต่อสามแล้วครับ สองต่อสามครับ เอาแล้วครับไล่มาแล้วครับสูสีแล้วครับคู่นี้ครับ
สอง สาม
สองต่อสาม ต้นฟุกตัดขวาเจิ้นหนึ่ง เจิ้นต้องเตะเสียแล้วครับ โอ้โหเจิ้นเตะดีครับลูกนี้
พี่บอยพี่บอย
โอ้โหเจิ้นครับ
พี่บอย
ผมบอกเลยว่าเจ้าเจิ้นยังไม่ออกอาวุธแล้วครับตอนนี้นะครับถ้าเจ้าเจิ้นออกอาวุธคือลากเตะลากเตะครับ อ่า เอาแล้วครับตื่นตื่นแล้วครับต้นเจ้าเจิ้นบอกนะครับ
นะพี่ผม
สกอร์อยู่ที่สามต่อสองครับ
แชร์ด้วยนะครับ
นักกีฬาพร้อม สามสอง
สามต่อสอง ตัดไปต้นฟุกหนึ่ง ต้นฟุกสอง
ต้นฟุก
โอ้โหต้นฟุก โอ้โห สุดๆครับ
เจอนะครับ
เอาละครับ
ได้เตะกันแล้วนะครับสำหรับผู้ที่
ต้นฟุกสารคามครับ สดจริงๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปเลยครับเกมเดียวมาแล้วครับ
สองสาม
สองต่อสาม
สองต่อสาม ต้นฟุกตัดมาหน้าซ้ายเจ้าเจิ้นปิ้นนิดนึงลากเข้ามา
นิดนิดลาก
โอ้ติดเกี่ยว
ติดเกี่ยวเจ้าต้นฟุกนะครับเจิ้นเตะ
ต้นฟุกเป็นแต้มหรือเปล่า
ตีบอลเลยนะครับเจ้าต้นฟุก
โอ้ต้นฟุกโอ้โห
เลยนะครับเรียบร้อย
โอ้โห
เตะแบบนี้ใครจะรับแล้ว
มาแล้วครับราคาครับ ข้างนอกท่วมแล้วครับเสมอดำครับ สกอร์แต้มเท่าครับสามต่อสามครับ ชนะเจอเต้ยหมูม่นครับ แน่นอนครับเต้ยหมูม่นแน่นแน่นอนครับแต่ล่างข้ามฟรี
สาม เท่า
สามเท่าครับ เจิ้นหนึ่งเตะแน่นอนครับเจ้าเจิ้น
เตะเองลูก
โอ้โหนี่แหละครับเจิ้นกาฬสินธุ์ครับเริ่มออกอาวุธแล้วครับ นี่แหละครับที่ผมบอกครับคู่นี้นี่เจอกัน ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วครับชิงเงินรางวัล สองหมื่น บาทครับ เจอเวลาที่เหมาะสมแล้วครับตอนนี้ครับเก็บทุกบาทครับเศรษฐกิจไม่ดี
เท่า
เท่ากันครับ
สามเท่าเจ้าเจิ้นตัดหน้าขวาเจ้าต้นฟุกลากเข้ามาเตะแน่นอน
อีกแล้วลูกนี้
โอ้โหโอ้โห สุดๆครับต้นฟุก
ทำให้เหมือนบอลน้อยนะครับ
เตะทุกลูกเหมือนกันแหละครับ
ไม่ถึงบอลน้อยนะครับเจ้าต้นฟุกนะครับ
โอ้โห
ก็เตะดีเหมือนกันนะครับแบบนี้นะครับ
นอกในคู่นี้รวมเข้าไปสี่หมื่นแล้วนะ
โอ้สี่หมื่นแล้วครับสี่หมื่นแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
กีฬาพร้อม สามเท่า
รางวัลเพิ่มเป็นสี่หมื่นบาทแล้วครับตอนนี้ ต้นฟุกสามเท่าครับตัดหน้าซ้ายเจิ้นเจิ้นลากเข้าไปอย่างนิ่งๆ เพื่อโอ้
ต้นฟุกได้แต้ม
โอ้โหต้นฟุกได้แต้มครับขึ้นนำแล้วครับ สี่ต่อสามนะครับตอนนี้นะครับ สวัสดีสองร้อยยี่สิบห้า user
เจ้าหน้าที่สนาม
กดไลค์กดแชร์ไปนะครับแชร์แชร์แชร์กดหัวใจรัวๆนะครับทุกทุกท่าน ที่เข้ามารับชมนะครับ
นี้นะครับน่าจะงอมแดดกันหมดแล้วนะครับ
เอาละครับคู่นี้นะครับต้นฟุกขึ้นนำครั้งแรกครับสี่ต่อสามนะครับตอนนี้
คู่นี้เป็นคู่นอกรายการนี้ให้
สี่สาม
สี่ต่อสามที่ผมบอกแล้วครับต้นฟุกกำลังสดเจิ้นกำลังสดนะครับ เจอกันในเวลาที่เหมาะเจาะ
ไปลูกนี้
ตีหัว โอ้ยออกอีกแล้วครับ
โอ้ลูก
โอ้เจ้าเจิ้นครับสองลูกแล้วครับตีหัวพลาดครับ
เจิ้นนะครับทำอะไรครับเจ้าเจิ้นนะครับ
โอ้โหนะครับ
กีฬาพร้อม ห้า สาม
ห้าต่อสามครับ ต้นฟุกตัดหน้าซ้ายอีกแล้วเจิ้นยังทันลากเข้าไป
แล้วนะ ตรงนี้ จับนี้
โอ้โหนี่แหละครับเจิ้น
แบบนี้นะครับสุดยอดนะครับเจ้าเจิ้นนะครับ
อยู่แล้วครับเจิ้น โอ้โห
เจิ้นบอกนะครับถ้า
เจิ้นกระสินครับ
อยากชิงเงินเยอะๆนะครับไปติดที่บางสามมอนะครับเจิ้นบอกแล้วนะครับ
เป็นพี่เลี้ยงโดยบอยกระสินนะครับ
จะจัดให้นะครับ
ไลฟ์สดปิดแฟลชด้วยนะครับ เครื่องไหนเปิด
ไม่มีนะ ไม่มีแฟลชนะ
ไม่มีไม่มีข้างล่างเหรอ ข้างบน กระเป๋าอ่ะ
ไหน
ขวดน้ำหรือเปล่า
โอ้ เอากระเป๋าลงข้างล่างได้ไหมท่าน
ขวดน้ำขวดน้ำนั่นคือขวดน้ำ
กดหน้ามั้งครับ
ขวดน้ำนั่นแหละ
อันนี้กระเป๋าอันนี้
กระเป๋าวันไง
เออนั่นแหละเอาลงล่าง
อ๋อ
โอ้มันสะท้อนแสงนะครับ ต้องขออภัยนะครับผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
เอาละครับเอาละครับ เจ้าเจิ้นบอกว่าต้องออกลูกเสิร์ฟแล้วนะครับ
บอลน้อยหากีบเหลี่ยมเตะหน่อย
วันน้อยไม่ไหวพี่วันนี้ให้ให้น้องพักก่อน
สาม ห้า
สามต่อห้าครับตัดมาหน้าซ้ายต้นฟุกหนึ่ง ต้นฟุกสอง
สองต้น
โอ้โหเจ้าติดเกี่ยวครับ
ยังเกี่ยวเจ้าเส้นลูกนี้
เจิ้นกาฬสินธุ์โอ้
โอ้โหลูกดีครับ
สุดๆครับลูกนี้
ลูกดี
โอ้โหเต็มเส้นเลยนะครับลูกนี้นะครับ
โอ้เอาแล้วครับเจ้าเจิ้นครับ
กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจแอดมินนะครับ สวัสดีพี่ทูนนะครับฝากด้วยนะครับ
ขึ้นนำมาแล้วครับ
พี่ทูนไม่เห็นมาเลยไม่ชวนมาช่วยเลย อันนี้
เอาแล้วครับสกอร์นี่ไม่หนีห่างแล้วครับคู่นี้สดครับ
ขอบคุณนะครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับแชร์ด้วยนะครับ
ทั้งคู่นะครับ
นักกีฬาพร้อม สี่ต่อห้า
สี่ต่อห้าครับ
สี่ต่อห้า โอ้โหเร็วครับต้นฟุก
ไปต้นพุก โอ้ยังอยู่
อือหื อครับ
เรียบร้อย
เตะทุกลูกครับ
ต้นฟุกสู้ๆนะครับครับขอบคุณครับนายสุพัฒน์นะฝากไว้
โอ้โห เอาแล้วครับสกอร์นะครับ
ห้าต่อสี่
ห้าต่อสี่นะครับ
ห้าต่อสี่ครับต้นฟุกขึ้นนำอยู่ครับ
เอาแล้วนะ
หนึ่งสกอร์
นำอยู่
ตัดสายโอ้สายสุดเจ้าเจิ้นยังเร็วครับลากเข้าไป
ท้ายสุด ยังอยู่เตะดีอีกตั้งห้านะครับเจ้าเจิ้น
โอ้โห
ลูกดี
เจ้าเจิ้นครับ โอ้โหวิ่งเข้าไปเตะไปเตะนะครับเจ้าเจิ้นเริ่มออกอาวุธแล้วครับ
สุดแล้วนะ
สวัสดีสองร้อยสี่สิบ
ได้ดีกว่า
user นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจกับแอดมินรีชาร์ปอย่าลืมกดติดตามทางเพจแอดมินรีชาร์ปนะครับ
ดีนะครับ เสิร์ฟดีแล้ว เก็บลูกนั้นมาได้นะครับ
และทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ
สู้กันให้จบนะครับ
เอาแล้วครับเจ้าเจิ้น
สี่ต่อห้า
สี่ต่อห้าสกอร์ยังเบียดคู่ขี้
สี่ต่อห้าครับ เจ้าเชิญตัดไป
ต้นฟุกหนึ่ง
นี้
ต้นฟุกสอง
ลากมากัดพืชหยอด
โอ้โหต้นฟุกครับ ลูกนี้ครับ หยอดเบาๆครับ เจ้าเจิ้นเสียดายครับลูกนี้นะครับ แต่ต้นฟุกนี่ทำได้ดีจริงๆครับลูกนี้นะครับ
เป็นไข้น้องอ๋อครับครับครับขอบคุณครับพี่ทู
เจกาฬสินธุ์อยู่เวทไหนครับ
ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ครับ
แป๊บนึงนะครับ
เจกาฬสินธุ์น่าจะอยู่เวทแอดมินครับ
แอดมินเสียงแหบแล้วนะพลาดในเช้านี้ขอบคุณนะครับคุณมา
นะครับ แอดมินพี่แว่นนะครับ
กีฬาพร้อมครับ
อยู่เวทแอดมินพี่แว่นแน่นอนนะครับ
ห้าต่อสี่
ห้าต่อสี่ ตัดมาหน้าขวาเจ้าเจนบอกสบายครับลูกนี้ยกเข้าไปเตะแน่นอน โอ้โห ไม่ต้องรับแล้วครับ
ต้นดูสดมากนะครับ เอฟ ซี ต้น
สดทั้งคู่นะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับหนึ่งแชร์
สุดๆครับสวัสดีสองร้อยห้าสิบเจ็ด user ครับ กดไลค์กดแชร์ไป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 นะครับ เอาละครับ
สี่ต่อห้า
สี่ต่อห้าว่าไงครับตัดหน้าขวาไปหนึ่งสอง กระทืบเอาเป็นแต้มเจ้าเจิ้นแล้วครับเจ้าต้นฟุกพลาดเองครับ
เจิ้นได้แต้ม
อือหือนะครับ พลาดเองอย่างไม่น่าเชื่อครับต้นฟุก โอ้
ซัมแบ็กนะครับ
วิวัฒน์ว่าขอเกมเดียวนะครับ
แล้วนะครับพี่กิติวัฒน์นะครับ
ตั้งแต่ติดตาม
กีฬาพร้อม ห้าเท่า
ห้าเท่าสกอร์แต้มเท่าแล้วนะครับตัดไปต้นฟุกหนึ่งต้นฟุกสอง โอ้โหปาดครับ
ลูกดี
โอ้โหสุดๆครับ สวัสดีสองร้อยหกสิบ user ครับ วันนี้มาถ่ายเกมใหญ่ให้ดู แน่นอน ต้นฟุกและเจ้าเจิ้นนี่เป็นเวลาที่เหมาะเจาะนะครับถึงจะได้มาเจอกันตรงนี้
กีฬาพร้อมครับ
นะครับ
ห้าเท่า
ห้าเท่าครับ วันนี้ใครชนะ
โอ้โหยิงซ้ายสุด
จะต้องอยู่ในใจแฟนเชียร์แน่นอนหัวโอ้ เจิ้นตีหัวจอดไม่ข้ามครับโอ้โห
ไม่ข้ามนะครับลูกนี้น่าเสียดายนะครับ
โอ้โหนิดเดียวครับเจ้าเจิ้น
เจิ้นนะครับเจิ้น เจิ้นอุดรนะครับคู่กับจีนอุดรนะครับ
โอ้
เอฟ ซี ต้นฟูนะครับ
เอาละครับเอาละครับคู่นี้นะครับ
ทุกคนนะครับที่ยังอยู่กับเรานะครับ
กีฬาพร้อมครับ
เอาละครับ
หกต่อห้า
หกต่อห้ากองเชียร์ก็ไม่กระพริบตาขานอกก็ปั่นป่วน
สุดอีกแล้ว
ลูกออก
ต้นฟุกจะเสิร์ฟซ้ายสุดแต่ลูกมันออกเยอะครับลูกนี้นะครับ
บอลบอย
ยังอยู่ได้ครับ
ต่อไปนะครับเดินไปตามตะกร้อช่วยไม่ทันนะครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ต้นฟุกนะครับ
เอาแล้วครับเจิ้นกาฬสินธุ์จะว่าไงนะครับลูกเสิร์ฟจะทำงานไหม
ห้าต่อหก
ห้าต่อหก จนตัดหน้าขวาต้นฟุกหนึ่งต้นฟุกสอง โอ
ต้นฟุกลูกนี้
้
เจนได้แต้ม
นะครับลูกนี้
ไม่ข้ามครับเอาแล้วครับ
ลูกนี้นะครับเสียดายเสียดายแพ้
โอ้แล้วครับแต้มเท่าแล้วครับ หกต่อหกแล้วครับไล่ขึ้นมาแล้วครับเจิ้นกาฬสินธุ์ คู่นี้นี่เบียดคู่ขี้ครับ
นักกีฬาพร้อมครับ หกเท่า
หกเท่าครับ
กับเจิ้นเสิร์ฟ
ตัดไปโอ้โหหนึ่ง สองลากเข้ามา ปาดหนีทางโอ้โหสุดๆครับต้นฟุกลูกนี้ โอ้โห ทำได้ดีจริงๆครับ
ทำได้ดีนะครับเจ้าต้นฟุกนะครับ
โอ้
นักกีฬาพร้อมครับ หกเท่า
หกเท่าครับเอาแล้วต้นฟลุ๊กสารคามตัดมาหน้าซ้าย
ซ้ายอย่างเดียวเลยนะครับ
เจิ้นกาฬสินธุ์ลากเข้าไป ครับโอ้โห ระเบิดลงครับลูกแบบนี้ สดจริงๆครับเจิ้น
แบบนี้นะครับ
ลูกอย่างนี้แน่นอนจริงๆครับเจิ้นนะครับตามที่ผมดูฟอร์มมานะครับเจ้าเจิ้นคือลากแล้วก็วิ่งเข้าไปเตะเตะนี่โอ้โหไม่เคย พลาดน้อยครับเจ้าเจิ้นดูแบบนี้ครับ ถือว่า ซ้อมมาดีมากๆครับ
หก เท่า
หกเท่ากันครับ
เอาแล้วครับเอาเจ้าเจิ้นตัดหน้าขวา
ขวามาได้ดีนะ
โอ้ ลูกเสิร์ฟทำงานครับเจิ้นกาฬสินธุ์
มาแล้ว
มา
นักกีฬาเป็นแดนครับ
โอ้มาในจังหวะนี้แล้วครับ
แดนนะครับเกมเท่าไหร่ครับ
โอ้
เกมสิบสามแต้มนะครับ
ที่สิบสามแต้มนะครับฝากแล้วก็แชร์ด้วย
โหนี่แหละครับบางโอวิ่งใส่ครับ
เอาแล้วนะครับ
พี่เลี้ยงฝั่งทางนู้นก็สองทางนี้ก็สองเอาสู้กันครับ เอาสารคามเจอกับกาฬสินธุ์วันนี้
ช่วยผมนะ
ไม่ไกลกันครับ
เตะสองสองคนสองร้อยโลนะ
สู้กันทุก นาที เจ้าเจิ้นอาจจะกระดูกดีแต่ต้นฟลุกก็สดขึ้นมานะครับ คู่นี้มาเจอกันในเวลาที่เหมาะสมจริงๆ
แต้มนำอยู่นะครับ
ออกตัวได้แล้วครับพี่หมูนะครับอย่าอยู่เฉยๆครับอยากได้ต้องเดินครับ
นักกีฬา
ต้องเดินนะครับ เห็นไหมนั่น เห็นเสียหนุ่ยว่าเดินแล้วนั่นเริ่มเดินเริ่มเดิน
ที่หนึ่งอ่าโอเคโอเคครับสวัสดีครับ เผื่อได้คะแนนเส้นนะ
ต้นฟลุกลาก โอ้
โห
โอ้โห โอ้โห
ต้นฟุกเตะแบบนี้
ครับสวัสดีคุณพรชัยราชขามป้อมนะครับเสียงแทรกครับ เสียงแทรก เสียงแทรกนะครับ
แล้วก็แชร์ด้วยนะ
เสียงแทรกเสียงแบบไหนครับแป๊บนึงนะครับ นัด
ทางอุดร
กีฬาพร้อมครับ
นัด เบื้องไล่สดกันมันเสียงแสกยัง
หก
เสียงแสก
ต่อเจ็ด
หกต่อเจ็ด
หกต่อเจ็ด ลากเข้ามา เจิ้นกาฬสินธุ์โอ้โหดูเจิ้นสิครับ สดขึ้นมาโอ้โห
รอบที่แล้วก็แตกเครื่องหนึ่งนะครับเจ้าเจิ้นของทีม
ต้องต้องยอมครับ ฮะ โอ้โหนะครับ
นักกีฬาพร้อมครับ เจ็ดต่อหก
เจ็ดต่อหกเจิ้นตัดหน้าขวาโอ้ยฟุกต้นฟุกวิ่งนิดนึง
ไม่เรียบร้อยเลย
อ๋อนี่แหละครับนึกว่าเสียหนุ่ยได้เดินครับได้ลุก
นะ สุดยอดนะครับ
เจ้าเจ้าเจิ้นนี่มีความเก๋าเข้ามาช่วยนะครับดูสังเกตลูกเสิร์ฟแล้วครับกระดูกน่าจะดีกว่านะครับแต่ต้นฟุกก็สดขึ้นมาครับ
แปด ต่อหก
แปดต่อหกครับ
แปดต่อหกก็ยังไม่ห่างนะครับ
แล้วมีเสียงนะพี่
เอาแล้วครับ
เสียงเบาไปเหรอครับหรือยังไงหรือไม่มีเสียงเลย
ลากเข้าไปจวกโอ้โหนี่แหละครับ
โอ้โหเจ้าต้นฟุกนะครับ
บาดนรกเขาเริ่มมาแล้วครับ
เสียงชัดเจนนะครับ
การล็อกเขาเริ่มทำงานด้วยการ
เสียงมาไหมครับเสียงมีไหมครับ
ใช้ลูกปาดแล้วครับต้นฟุกนะครับ
เสียงมีไหม
ลูกถนัดของเขานะครับ
มีหรือยังนะครับ
นักกีฬาพร้อมครับ
เสียงได้ยินไหมครับเสียงชัดเจนกดไลค์มานะครับ
หก ต่อแปด
หกต่อแปด
ชัดเจนแล้วบอกด้วยนะครับ
สองร้อยสามสิบ user
โอ้โห
กดไลค์กดแชร์
โอ้โหตกใจ
เอาโอ
ตรงนี้ก็จะหลุ้ดนะครับเรียบร้อยเลยนะครับ
มาแล้วครับต้น
เสียงมา
ได้แต้ม
ฟุกตามมาแล้วครับเจ็ดต่อแปดแล้วครับตอนนี้
หรือยังครับเสียง
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
เสียงมาหรือยังนะครับ
นะครับ เอาแล้วครับ
ครับอ่าขอบคุณครับ เสียงชัดเจนแล้วนะครับกดหัวใจรัวๆมานะครับ
เอาแล้วครับ เหนือฟ้ายังมีฟ้าครับเหนือปลาร้ายังมีหนอนครับ เอาแล้วครับ
ต่อนะครับ
คู่นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
เสียงชัดเจนนะครับ
นักกีฬาพร้อมครับ
เอาแล้วครับ
เจ็ดต่อแปด
เจ็ดต่อแปดนะครับ
เจ็ดต่อแปดครับ ต้นฟุกสารคามยังตามขึ้นมาเบียดหนึ่งแต้มตัดหน้าขวาโอ้ยจะเจนยังปิ้นนิดนึงลากเข้ามา
อืมตัดขวาไป ต้นยกเข้ามาลูกนี้
กระทืบโอ้โหเจนกาฬสินธุ์
เรียบร้อยนะครับ ถ้าเสียงชัดเจนดีนะครับแจ้งนะครับหรือ
นี่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วครับเจ้าเจนครับ ล็อกเหนียวจริงๆครับ
ไลค์มาด้วยนะครับถ้าเสียงชัดเจนดีหรือไม่นะครับบอกด้วยนะครับ
ฟุกเสิร์ฟเป็นต่อ ห้าสาม อยู่ที่ความแข็งแรงครับ
กีฬาพร้อมครับ แปดต่อเจ็ด
นั่นแหละครับที่ผมดูดูที่กำลังแหละครับต้นฟุกนี่ลูกเสิร์ฟเป็นต่อแน่นอนครับ
ต่อเจ็ดนะครับ มีเสียงไหมครับพอไหม
ต้นฟุกลากเข้าไป
มีเสียงอ่ะ
โอ้โหนี่แหละครับ
หัวใจรัวๆมานะครับ
ลูกล็อกร้อยเข้ามาแล้วครับลูกปาดนรก
แอดมินเริ่มไม่มีเสียงแล้วนะ
ฟุกสารคาม ขอบคุณ สองร้อยห้าสิบหก user ที่อยู่รอชมด้วยกันนะครับขอบคุณ
ใจด้วยนะครับ
ทุกๆท่านที่แชร์ให้
พอนะ
นะครับไปถึงเพจใหญ่หรือทุกๆเพจนะครับ กับน้องชายแอดมินรีชาคนนี้นะครับ
เจ็ด ต่อแปด
เพจน้องใหม่นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
เจ็ดต่อแปดครับ ฟังกันต่อนะครับ เจ้าต้นโอ้โอ้โห
เจ็ดต่อแปดโอ้ลูกเสิร์ฟลูกนี้
ลูกออก
นะครับลูกออกนะครับออกนิดเดียวนะ
เจ้าเจิ้นนี่คือไม่ต้องรับแล้วครับลูกเมื่อกี้ครับ แต่ลูกมันออกครับ
นะครับ ดูเกมเสิร์ฟเจิ้นนะ
แปดต่อเจ็ด
แปดต่อเจ็ด
ต่อเจ็ด
เจิ้นกาฬสินธุ์ตาหน้าขวามาเอาเลยครับเจ้าต้นฟุกลากเข้าไป
ต้นฟุกลูกนี้
โอ้โห
เรียบร้อย
ต้นฟุกนี่เตะเต็มรอบดีจริงครับ
เหมือน
โอ้เตะสวยงามครับ
เหมือนน้อยนะครับอยู่นิดเดียวนะที่ไม่หมุนนะลูก
ลากเข้าขวาดีมากถ้าคิดถ้าถ้าลากแบบนี้คิดถึงนาวินครับเนอ คิดถึงนาวินเตะน้ำเนิบครับค่อยๆลากเข้าไปเยิบๆแล้วก็โดดเตะโดดเตะครับโอ้โห
นักกีฬาพร้อม เจ็ดต่อแปด
เจ็ดต่อแปดนะครับ เจ้ามอสนะครับ
เอาแล้วครับเจิ้นปีนนิดนึงลากเข้ามา โอ้หัวติดเดียวต้นฟุก
ต้นฟุกยกว่า แก้ไขข้ามไปนะครับลูกนี้
แพ้ข้ามไปเจิ้นหนึ่งเจิ้นสอง
มาไงลูกนี้
ไม่เหลือโอ้ เจิ้นกาฬสินธุ์
โอ้โหลูกแต้ม
โอ้ พลาดเองครับเจ้าเจิ้น ไม่อยากจะเชื่อครับลูกนี้ สัญญาณที่วังสามหมอแจ๋วเลยครับขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่าคุณออโต้ครับคุณ โตโต้นะครับอภิสิทธิ์นะครับต้นฟุกเจอกับเจิ้นนะครับ จะเป็นเจิ้นวังสามหมอเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเจิ้นนี่ไปโด่งดังที่อุดรนะครับ
แปดเท่า
แปดเท่าครับสกอร์นะครับ ชิงรางวัล โอ้ยนี่แหละครับเจิ้นครับ
พี่เดียวพี่เดียวไอ้ขออนุญาตถามนะชิงเท่าไหร่ครับพี่ ชิงเท่าไหร่
เอาละครับตีไปเลยครึ่งแสนครับ นะครับชิงไปเลยครึ่งแสนครับเกมนี้นะครับตีไปเลยว่าชิงครึ่งแสนนะครับสุวรรณภูมิชัดเจนครับขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับต้นฟุกสารคามเอาละครับมาแล้วครับอยู่ที่กำลังแล้วครับตอนนี้ ใครจะเป็นใครนะครับบอลน้อยยืนหลังเจ้าเจิ้นกาฬสินธุ์ครับ ฝั่งทางนี้ปาดนรกเจ้าเสียโอนะครับยืนไม่ใช่ยืนยืนคุมไงครับพี่เลี้ยงครับ เอาแล้วครับพี่เลี้ยงอย่างบางโอกับเจ้า
กีฬาพร้อมครับ
บอลน้อยครับ
แปดเท่า
แปดเท่าครับ จัดไปครับลูกนี้โอ้โหต้นฟุก ไม่ข้ามครับเอาเลยครับล็อกกันอยู่ที่แปดต่อแปดครับ ดูกันที่กำลังแล้วครับต้นฟุกหำหวานโอเคครับแน่นอนนะครับหน้าตาดีนะครับ สวัสดีสองร้อยเจ็ดสิบสอง user ครับฝากกดไลค์แชร์ด้วย ตัดมาหน้าซ้ายโอ้เจ้าจีเติ้ลเสิร์ฟดีครับลูกนี้โอ้โหวัดหัวนี่ครับ ลูกนี้ต้นฟุกหลุดแล้วครับเป็นแต้มของเจ้าเจิ้นแล้วครับเอาแล้วครับ ขึ้นนำอีกหนึ่งแต้มแล้วครับ
เก้าแปด
เก้าต่อแปด เจิ้นกาฬสินธุ์ตัดหน้าซ้ายโอ้ต้นฟุก โอ้โห ลูกนี้ครับ ทำได้ดีจริงๆครับ โอ้โห เกือบไปแล้วครับต้นฟุกเมื่อกี้ครับโดนลูกโยงหลังครับแต่ยังเร็วครับมีลูกปาดเฉียวนรกยังอยู่ได้ครับ
แปด
เอฟ ซี บอลน้อยครับบอลน้อยหัวทองครับข้างหลังนะครับข้างหลังเจ้าเจิ้นครับ โอ้หน้าโอ้
ลูกออก
นิดเดียวครับต้นฟุกโอ้โหเสิร์ฟดีมากๆครับลูกกี้ มันปิ้นออกนิดเดียวครับ
เก้าต่อแปด
แชร์แชร์แชร์ครับเก้าต่อแปดเจ้าเจิ้นนำหนึ่งแต้มครับตัดท้ายมาต้นฟุกซ้ายแน่นลากเข้าไป โอ้โอ้โหต้นฟุก สวัสดีสองร้อยเก้าสิบเจ็ด user นะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับขณะนี้เวลาสองทุ่มยี่สิบสี่นาที นะครับขอบคุณมากๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพจแอดมินรีชาร์ปนะครับผมตอนนี้เดินถ่ายเดินสายถ่ายในช่วงโควิดนะครับ
แปด
ที่ทุกคนไม่ค่อย
ต่อเก้า
สนามเปิดจะยากนะครับหาจุดที่จะไปถ่ายแล้วให้ทุกคนได้ดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เจิ้นกาฬสินธุ์ ให้หัวเลยลูกนี้นะครับขึ้นเตะได้สวยมาก
ชินกร ชินติดต่อบอลนะบอล แจ็คจะโสสองคนอ่ะ เขาจะ แจ็ค ดูดีครับ
จีบเหลี่ยมครับ แก๊ก ยโส และมอสสวนกุหลาบเตะกับบอลน้อยคนเดียวครับ บอลน้อยจะรับเหลี่ยมนี้หรือเปล่านะต้องรอชมครับ
เก้า แปด
เก้าต่อแปดครับ โอ้โหลูกออกครับสกอร์ขึ้นนำอยู่หนึ่งแต้มครับถ่ายทอดสด
ล็อก
ที่วังสามหมอคนนั่งดูเกือบสามสิบคนเลยครับเชียร์เพียบครับเชียร์เจ้าเจิ้นเนี่ยครับ
แปด เก้า
วังสามหมอผมน่าจะเชียร์เจ้าเจิ้นแหละครับ ตัดไปหน้าสายโอ้เจ้าเจิ้นเอา มา
ได้แต้ม
แล้วครับสกอร์แต้มเท่าครับ เอาละครับสารคามก็เชียร์ เอฟ ซี ต้นฟุกไปครับ วังสามหมอนั่งดูเกือบสามสิบคนเอาครับแชร์ไป แชร์ไปให้โลกรู้ครับ วันนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วนะครับ แต่ก็สดๆอย่างต้นฟุกสารคามโด่งดังในแถบร้อยเอ็ด กับเจิ้นกาฬสินธุ์นี่ครับ ยังไม่แพ้ใครมาเจอกันวันนี้นะครับราคาครึ่งแสนครับ
เก้า เท่า
วันนี้ เก้าเท่ากันตัดไปเจิ้นหนึ่งเจิ้นสองเตะเฮ้ม โอ้เน็ตแทบขาดเจิ้นเป็นไม่ได้ไงไม่อยากจะเชื่อ
ต้นฟุกได้แต้ม
ไม่ข้ามครับลูกนี้ โอ้ยขึ้นนำแล้วครับต้นฟุก เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ บาสหนองคายมาไหมครับบาสหนองคาย นะครับ น่าจะมาครับอยู่แถวนี้นะครับ เอฟ ซี บางโอจัดไปโอ้โหครับ สวัสดีสามร้อยกว่า user นะครับ นะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะครับพี่เจิ้นขาอ่อน สวัสดีคุณเสือครับแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้
ลาพร้อม
เป็นเกมวัดกำลังแหละครับผมดูแล้วล็อกกันไปล็อกกันมา
สิบ ต่อเก้า
สิบต่อเก้าครับใครจะกำลังดีกว่าต้องรับชัยไปครับลูกเสิร์ฟไม่ต่างกันเจิ้นแม็กออกโอ้ยออกอีกแล้วครับเจิ้น
ต้นฟุกได้แต้ม
เป็นไม่ได้ไงครับไม่อยากจะเชื่อครับ เสมอเสื้อดำ เสื้อดำแดงโอ้โหจัดไปนะครับ ต้นฟุกสารคามก็ว่ากันไปสวัสดีสามร้อยสี่ user เอฟ ซี บอลน้อยจัดไป
สิบเอ็ด
นะครับ
ต่อเก้า
สิบเอ็ดต่อเก้า สองช่วงตัว ต้นฟุกตัดหน้าซ้ายเจิ้นกาฬสินธุ์เตะแน่นอนครับลูกนี้ผมบอกได้เลยครับน้องเจิ้น นี่โอ้โห สุดๆครับ เอาละครับสนามอยู่ที่ร้อยเอ็ดครับตลาดสดบ้านหนองเบนครับจัดชิงเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ยกทัพโดยเสกสรรทับทองนะครับ มาวันนี้
นักกีฬาพร้อม
ถ่ายต่อไหมคู่บอลน้อยถ่ายครับถ่ายแน่นอนครับ
เก้าต่อสิบเอ็ด
บอลน้อยนี่ผมไม่พลาดแน่นอนครับฝากติดตามกดติดตามเพจด้วยนะครับ ต้นฟลุ๊กสารคามโอ้โห เท่าไหร่ครับแอด ชิงครึ่งแสนครับ ชิงเงินรางวัลครึ่งแสนสวัสดีครับแอดมินครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับสวัสดีทุกๆท่านที่รับชมนะครับสามร้อยกว่า user นะครับ อ่า อ่า สำหรับผมก็จะอยู่ให้ความสุขกัน
สิบเอ็ด ต่อเก้า
กับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เจนลาสินปล่อยออก
ลูกออก
ตอนนี้สกอร์ล็อกกันอยู่ที่ สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับ นะครับเก่งทั้งคู่วัดกำลังใช่ครับวัดกำลังแน่นอนครับเก่งทั้งคู่นะครับ
เก้า ต่อสิบเอ็ด
เพราะว่าอยู่ในช่วงที่กำลังสดทั้งคู่นะครับ ต้นฟุกนี่ครับเปิดหัวแล้วเข้าไปเตะแน่นอนครับเตะทุกเม็ดนี่เห็นไหมล่ะครับ พี่เก่งบักขามมาไหมครับเก่งบักขามนะครับถ้าถ้าพูดตรงๆว่าถ้าพี่เก่งหลุดทีมชาติน่ะน่าจะได้มานะครับแต่ว่าตอนนี้ พี่เก่งคือเก็บตัวทีมชาตินะครับ คือเขาไม่ให้เดินสายเตะสายเถื่อนนะครับ เก่งบักขามมาแต่บอลน้อยครับบอลน้อยมานะครับ บอลน้อยเตะกับใครครับ บอลน้อยนี่ถ้าเตะน่าจะเป็นสองหนึ่งนะครับจะได้เตะสองหนึ่ง
กีฬาพร้อมครับ สิบเอ็ดต่อเก้า
คิดให้แล้วล่ะขอบคุณครับ คุณฟิวขุดปลาขาวนะครับ เจิ้นลากเข้ามา โอ้ติดเน็ตอีกแล้วเจิ้นโอ้โห
ได้แต้ม
สงสัยน่าจะมีปัญหาทางกำลังแหละครับกำลังอ่อนล้าไปหรือเปล่าเขาเจ้าเจิ้นนะครับดู นะครับ นะครับ อ้ายครับบาทนี่เตะบ่ครับ ต้องต้องดูเหลี่ยมก่อนครับนะครับตอนนี้นะครับที่อำเภออะไรครับอำเภอเกษตรวิสัยครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นะครับสวัสดีสามร้อย หก user นะครับ แชร์ให้หน่อยนะครับ ติดตามด้วย
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมต้นฟุกจะเกมไม่เกม
สิบสองต่อเก้า
สิบสองต่อเก้า โอ้ลูกนี้เจิ้นหนึ่ง โอ้ยเจิ้น เอาโอ้ยกองเชียร์เจิ้นบอกว่าเอา เอาจอบมากลครับ เจิ้นนี่เตะตะกร้อแตกครับ ไอบอลเตะไปครับ บอลน้อยยังไม่เตะครับแต่เตะอ่า
เก้าต่อสิบสอง
ในไลฟ์สดในไลฟ์สดเอาจอบมากลน้องเขาบอกฮะ ต้นฟุกหนึ่งต้นฟุกสอง ตีหัว เอาละครับเจิ้นโอ้โหเจิ้น เอาละครับเกือบไปแล้วครับโอ้โหต้นฟุกจัดจ้านแน่นอนครับทั้งคู่นะครับ ไอบอลเตะไปครับยังครับยังครับรอครับรอชมครับ
สิบสองต่อเก้า
สิบสองต่อเก้าครับ จัดไปเอาแล้วครับ เจิ้นกาฬสินธุ์ เอาเกมล็อกร้อยของเจิ้นมาแล้วครับ เอาแล้วครับ กองเชียร์ที่วังสามหมอนั่งดูสามสิบกว่าคน เอาแล้วครับต้องเชียร์ให้กำลังใจเจ้าเจิ้นแล้วครับตอนนี้ให้ล็อกให้อยู่แล้วครับ เก้าต่อสิบสองครับตอนนี้
เก้า
ม้วนหน้าคืนจานพนมเลย
ต่อสิบสอง
เพิ่นเบิงนะครับจัดไปครับต้นฟุกจะม้วนหรือไม่ ไม่เหลือแล้วครับต้นฟุกต้องม้วนนะครับม้วนทุกลูกเหมือนกันแหละครับ เจ้าเจิ้นก็ต้องล็อกให้อยู่ถ้าไม่ล็อกไม่อยู่นี่เกมแน่นอนนะครับ ให้กำลังใจกันเข้ามานะครับ ให้กำลังใจเจ้าเจิ้น ก็ว่ากันไปให้กำลังใจเจ้าต้นฟุกก็ว่ากันไปแต่ที่สำคัญคือ การคอมเมนต์ให้สุภาพนะครับทุกๆท่านนะครับให้กำลังใจนักกีฬานะครับเพราะว่านักกีฬาเขาก็ เตะให้เราดูเราก็ต้องให้เกียรติทุกๆท่านนะครับ
สิบสองต่อเก้า
นักกีฬานะครับ โอ้หยอดออกครับ
ลูกดี
โอ้ลูกดีครับ
ดีครับ
เกมเลยครับโอ
การแข่งขันนะครับ ต้นฟุกสารคามชนะสิบสามต่อเก้า
้ ต้นฟุกสารคามชนะ เจิ้นกาฬสินธุ์ไปด้วยสกอร์สิบสามต่อเก้าแต้มโอ้โหสุดมันนะคู่นี้นะครับ